วันนี้คือวันที่ 35 ก่อนสอบ A Level
โอ้ earthquake ค่ะ earthquake
ฉันจะไม่หมดหวังในตัวเอง ไปไหนดีอะ
เห็นไหมอ่ะ พี่ปั้น นี่จะเป็น next step ของเรา ต่อไป อยากทำอะไรแบบนี้ ลองกินลองกิน ได้ชิมของอร่อยทุกวัน แล้วก็รีวิว แล้วก็ได้เงิน คิดคิดแล้วก็มีความสุขแล้ว ขนาดสั่ง LINE MAN เขายังสั่งกัน
ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ถ้าตอนแรกๆฉันมี energy แล้วตอนนี้ฉันไม่มี ไม่ไหวหากินแล้ว
ถึงยังไงก็ไม่ยอมแพ้หรอก มีตั้งหลายอาชีพ มีตั้งหลายที่ มีตั้งหลายโอกาสที่จะพาเราไปอยู่จุดที่ดีขึ้น จุดที่เรามีความสุขขึ้น หรือว่าถ้าพูดเรื่องเงินก็อาจจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น นั่นแหละ ก็แค่จะบอกว่า เราจะไม่หมดหวังในตัวเอง ตอนนี้กำลังต้มมาม่า ฉันจะไม่หมดหวังในตัวเอง ทางนี้ไม่ได้ก็แค่เลือกทางอื่น เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่ช้อยเดียว สู้ๆทุกคนเลยเราด้วย ถ้าตอนเด็กก็คงจะเสียใจกว่านี้มาก แล้วก็ชิลต่อ พอโตขึ้นมันก็รู้แล้วแบบว่าโลกนี้มันกว้างมาก แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่จุดหมายของเราอีกต่อไปแล้ว หมายถึง เหมือนถ้าตอนเด็กมันก็จะอยากรักษาคน อยากเป็นหมอ อยากใช้ความรู้ชีวะใช่ไหม พอโตขึ้นเรารู้แบบว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ ตัวเรา เวลาว่างของเรา การที่เราแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่ามีเงิน หรือว่า มีเวลาพักผ่อน มีเวลาใช้ชีวิต มีเวลาเสาร์อาทิตย์ อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เฟลมาก ไม่ใช่มันไม่เสียใจนะ แต่ว่ามัน move on ได้ง่ายกว่าตอนเด็กๆแล้ว เพราะว่ามันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่าง เราอยากจะเที่ยวรอบโลก เราอยากจะคุยภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้น เราอยากพูดได้สัก 3-4 ภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า อะไรทำนองนี้ มาสู้กันต่อไปฮะ
Tomorrow not no today today no.
ไม่ว่าทุกคนจะอายุเท่าไหร่ หรือว่าจะคิดว่ามันสายแล้วหนูคิดว่าทุกๆคนสามารถทำตามความฝันได้ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าชอบแล้วก็มีความสุข แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนทำได้แน่นอนค่ะ
ข้าวเย็น
ผักอร่อยจริงๆจ๋า
ยิงปุ๊บ แล้วก็เฟี้ยงระเบิดต่อเลย
อิ่ม
มากเลย
เหยียบเหยียบเหยียบนิ่ง
เอาเข่าตรงหลังเนี้ยไม่เจ็บเลยเหรอ
ๆร่องตรงนั้นไม่มีแต่มันยาก
เย้ วันนี้เราจะมาดูเคชิ แล้วก็มาด้วย เฮ้ยบ๊ายบาย
Read your mind. We gotta lay low. It's worth the risk.
ผ่านไปเร็วมากเลยอะ จบแล้วเว้ยจบทุกที วู้
กูที่มันแคปมาใช่ไหมว่าร้านชื่อว่าฮีโร่
ต่อจากนี้ก็คือการสอบรามครับ เรื่องราวต่อจากนี้
ตำเส้นเล็ก ผมประกอบการระหว่างวันวันนี้ เรียนย้อนหลังไม่ทันนะคะ ชีแดงก็ยังไม่อ่าน เราจะมาลุยกันตอนเย็นนี่แหละ เดี๋ยวไปทำงานต่อ
ซึ่งหลังจากเลิกกองในวัน
คั่วกับ
เก็บค่ารับแลกเห็นบ้างไหม
ผมนัดเขาอยู่อันนู้น โอ้ earthquake ค่ะ earthquake
แฟนที่จะอยู่ไปตลอดชีวิตอะ
ใช่ ใช่เยอะ
น้ำหน่อยเหรอ
กินอะไร
ต้องจุ๊บไหว้สมุพร้อมกัน
เป็นหลวงเจ้จ้ะมีตัวอะไรบ้างพรุ่งนี้ถูกหวย
ว่าอยากได้ตัวไหนฟรีแล้วกันอิสระ
ดีเขต
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
ทุกอย่าง
เงินถือ
มีการ์ดด้วยมีทุกอันมีเคเดซี
ได้ฟรี
ลงก่อน นั่นคือคำตอบ เอ้า
เอ้า secret เหรอ
ไม่ของฉันได้ฟรี
secret เปล่า
secret
ใช่เหรอไม่
เนี่ยฟรี
เนี่ยแต่มันไม่เนี่ยสู้มันเป็นอย่างเงี้ย
secret
โชว์โชว์
มันเป็นสองอัน เหรอ
อะไรก็ได้ดีหมด เฮ้ยทำไมหน้าเหลือง
เฮ้ย
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
เออ work
โอ้ยคู่กูจะลาออกอยู่แล้ว
โอ้ย
ให้กูทำงานอีกเอ้ยแต่ว่าจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้นไง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนแกะเลย
น่ารักว่ะ ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาสอง
มีฝุ่นในเพื่อนเนี่ยติดหมด
6:20มีคิวว่างค่ะลูกค้าสนใจจองกี่ท่านคะ
นี่สินะตัวเปลี่ยนอนาคตของเรา นี่สินะที่จะทำให้เงินเดือน17,000กลายเป็น50,000นี่สินะ <sighs> กินอนาคตมันหอมหวานจริง